เรียกได้ว่าเกมรุกโหดสุดๆนะครับไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนในยุคของรูเบนอโมริมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับถล่มคู่แข่งอย่างเอสเตล่าไปห้าประตูต่อหนึ่งส่งผลให้ตอนนี้นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนในยุคของรูเบนอโมริมยิงทุกรายการเกินกว่าห้าร้อยประตูขึ้นไปแล้วนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่ารูเบนอโมริมครับจะเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีการเซ็นสัญญาทั้งหมดสองปีครึ่งด้วยกันแล้วรูเบนอโมริมนะครับจะไปทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับและเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมีโปรแกรมลงเตะในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสด้วยครับด้วยการเปิดบ้านเจอทีมอย่างเอสเตล่าครับและเมื่อวานนี้นะครับลูกทีมของรูเบนอโมริมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างเอสเตล่าไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับโดยห้าประตูที่ทำได้ในเกมเมื่อวานนี้นะครับก็มาจากนักเตะคนเดียวถึงสี่ประตูครับนั่นก็คือกองหน้าคนเก่งอย่างคนนี้แหละครับวิกเตอร์กิลเคเรสครับยิงคนเดียวสี่ประตูครับส่วนอีกหนึ่งลูกนะครับได้จากทางอาราโคครับก็จบเกมเอาชนะทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนไปห้าประตูต่อหนึ่งครับส่งผลให้ในเวลานี้นะครับในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับรูเบนอโมริมครับพาสปอร์ติ้งลิสบอนชนะสิบเกมรวดครับสิบเกมลงเล่นชนะหมดนะครับแล้วก็ยิงประตูใส่คู่แข่งไปสามสิบห้าประตูครับแล้วก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่สามลูกเท่านั้นตลอดสิบเกมที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกได้ว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับในยุคของรูเบนอโมริมนะครับเกมรุกสุดโหดไปเลยนะครับสิบเกมที่ผ่านมาชนะทั้งสิบเกมนะครับในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสครับและนี่คือสถิติทั้งหมดนะครับในยุคของรูเบนอโมริมในการลงเล่นครับสองร้อยยี่สิบเก้านัดครับรูเบนอโมริมพาทีมชนะไปหนึ่งร้อยหกสิบสองนัดเสมอไปสามสิบสี่นัดแพ้ไปเพียงแค่สามสิบสามนัดเท่านั้นครับและที่น่าสนใจนะครับตอนนี้นะครับรูเบนอโมริมครับพาสปอร์ติ้งลิสบอนในยุคของเขาครับตอนนี้ยิงเกินห้าร้อยประตูขึ้นแล้วนะครับสี่ฤดูกาลตอนนี้ยิงไปห้าร้อยสองประตูครับแล้วก็เสียประตูให้กับคู่แข่งไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกประตูเท่านั้นครับก็เรียกได้ว่าสถิติค่าเฉลี่ยนะครับยิงนัดหนึ่งเกินกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับเกมรุกถือว่าโหดมากสปอร์ติ้งลิสบอนในยุคของรูเบนอโมริมครับ สำหรับรูเบนอโมริมครับยังมีอีกสองเกมให้คุมทีมข้างสนามกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับโดยกลางสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับก็จะคุมทีมเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วเกมสุดท้ายนะครับของรูเบนอโมริมครับก็จะเกิดขึ้นในเกมที่สปอร์ติ้งลิสบอนบุกไปเยือนสปอร์ติ้งบรากาในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนแล้วครับนี่นะครับก็คือไทม์ไลน์ของรูเบนอโมริมก่อนจะย้ายไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ และเมื่อวานนี้นะครับหลังจบเกมรูเบนอโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับหลังจากที่พาทีมถล่มเอาชนะเอเซล่าไป ห้า ประตูต่อหนึ่งครับโดยสื่อก็ถามถึงเรื่องการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับโดยรูเบนอโมริมครับก็ตอบว่าผมขอแมนยูไปว่าผมขอเป็นตอนจบฤดูกาลได้หรือเปล่านั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการแต่แมนยูบอกว่าไม่ ต้องเลือกเป็นตอนนี้หรือไม่ก็ไม่ต้องเลยดังนั้นผมจึงต้องตัดสินใจไม่มีแฟนบอลสปอร์ติ้งคนไหนต้องการให้ผมอยู่จนถึงจบฤดูกาลนี้มากเท่าผมอีกแล้วแต่มันเป็นไปไม่ได้บางคนบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเงินไม่ใช่นะมีหลายสโมสรขอให้จ่ายเงินให้กับผมสามเท่าแต่ผมปฏิเสธยูไนเต็ดคือสโมสรที่ผมต้องการและนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมนะครับโดยบอกจริงๆเขาก็อยากจะย้ายไปตอนปิดฤดูกาลนี้แหละครับแต่แมนยูบอกว่ารอไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็การย้ายไปอยู่กับแมนยูไม่ใช่เรื่องเงินด้วยนะครับแต่ว่าเป็นสโมสรที่เขาอยากไปคุมทีมครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของรูเบนอาโมริมแหละครับ และนี่แหละครับก็คือสถิติสุดโหดครับของรูเบนอโมริมครับก่อนจะย้ายไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไทม์ไลน์ย้ำอีกทีครับจะไปทำงานในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับแล้วก็จะมีการเล่นเกมนัดแรกอย่างเป็นทางการด้วยการพาแมนยูบุกไปเยือนอิปสวิชครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับดูจากสถิติแบบนี้นะครับก็ขอแล้วกันนะครับย้ายมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอเอาสถิติที่ทำเกมรุกมันๆแบบนี้มาด้วยแล้วกันนะครับรูเบนอโมริมครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับรอดูการเปิดตัวครับว่าจะเป็นอย่างไร และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับรูเบนอโมริมครับคิดว่าเขาจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ไกลหรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วสำหรับใครนะครับที่มองหารถยนต์ขับอยู่ในเวลานี้นะครับแนะนำนี่เลยครับ Suzuki Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีนะครับก็เป็นโปรโมชั่นดีๆจากทาง Suzuki ครับมีเลือกสองออปชันด้วยกันนะครับออปชันแรกครับเลือกรับส่วนลดสูงสุดกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทพร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนครับแล้วก็ออปชันที่สองครับฟรี Suzuki Worry Free โปรแกรมนะครับนานถึงเจ็ดปีโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึงเจ็ดปีนะครับหากใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็หากใครสนใจที่อยากจะดูรถยนต์ Suzuki เพิ่มเติมครับก็ไปได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าใครอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองครับคุณไปได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ ปิดท้ายฝากไว้อีกหนึ่งงานแล้วกันนะครับใครอยากมาเจอกับน้องใบเฟิร์นคนสวยครับมาเจอกับ ซี อี โอ เนส ครับแล้วก็ผมโฟนตุงนะครับมาร่วมส่งท้ายฟานนิสรอยกันหน่อยนะครับในเกมที่แมนยูจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับมาส่งท้ายกันมาเชียร์ฟุตบอลกันสนุกๆครับที่ร้านเบียร์ประดิษฐ์นะครับของรางวัลก็มีแจกมากมายมีเสื้อคานิวาวด้วยนะครับหากใครสนใจนะครับนี่ครับสแกนบาร์โค้ดลงทะเบียนตามนี้ได้เลยนะครับหากใครสนใจก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับมาเจอกันเยอะๆมาเชียร์กันเยอะๆมาส่งท้ายฟานนิสรอยกันนะครับ